เนี่ยครับชุบทองครับกระไหลทองพ่นทรายยาแดงครับ
สวัสดีทุกคน
ต่อกอทอพี่นะ
นี่เรามาดู
พี่ครับผมยังไม่ได้สวัสดีใครหรือผมยังไม่ได้ตอบใครพี่อย่าเพิ่งออกนะพี่อยู่เป็นเพื่อนผมหน่อยนะมันมีอีกหลายเหรียญนะพี่
ในไลฟ์สด
เนี่ยครับ เนี่ยคอมเมนต์ค้างตั้งแต่พี่สวัสดีโกมินเนี่ยพี่นะครับสวัสดีครับพี่โกมินผมต้องออกปุ๊บแล้วผมก็ต้องกดเข้าใหม่ มันถึงจะมีขึ้นมาเนี่ยพี่เห็นปะ ไม่งั้นแม่งไม่มีขึ้นมาครับมันต้องค่อยๆเลยพี่ต้องค่อยๆเลยนะขายได้ไม่ได้ผมไม่ซีเรียสเลยวันนี้นะครับผมแค่ไลฟ์ให้มันเปิดการมองเห็น เก้าสิบทับสองเนี่ยครับ
นี่ทุกคนมาดูพระเครื่องราคาถูก
โหพี่ ถ้าใครเอาอย่างนี้ดีกว่าเก้าสิบบาทใครมีเอามาขายผมได้ครับผมรับซื้อไม่อั้นครับลงยาอะไรก็ตามผมซื้อหมดเหรียญละเก้าสิบตัวนี้ต่อโค้ดหัวเสือเป็นตัวพิเศษด้วยครับ
นะครับ มาดูพระเครื่องราคา
นะ
เนี่ยทุกคน
ตอกรอลิงลงยาส้มครับ
ดูกันได้นะครับ แวะมาดูกันได้เนาะเฮียบอลฝั่งทนสำรอง
มันต้องเข้ามาพระเครื่องอ่ะคือ
นะครับ
อ่ะสมมติผมยกตัวอย่างนะสมมติพี่เข้ามาทันตอนปีหกสามพี่เข้ามาทันตอนห้าแชะรุ่นหนึ่ง พี่เข้ามาปุ๊บตอนนั้นห้าแชะรุ่นรุ่นหนึ่งเนี่ยห้าแชะหนึ่งรุ่นละพันห้ารุ่นละพันสามรุ่นละพันสองเมื่อก่อนพี่ลุ้นมาประมาณสิบลุ้นลุ้นละพันห้าแล้วพี่ลองดูราคาทุกวันนี้ดิพี่ให้เอามาขายเหรียญละห้าสิบเหรียญละร้อยเหรียญละสองร้อยพี่จะขายไหม มันไม่มีใครขายหรอกพี่แม่งเสียดายครับและอีกอย่างหนึ่งห้าแชะหนึ่งตอนนี้แม่ง คือ เราไม่ใช่พูดในเชิงพ่อค้านะเราพูดในเชิงคนเล่นพระในวงการพระเครื่องนะครับ นะเราพูดในเชิงนี้คนสะสมครับ นะ อ่ะปิดคนละสอง เนี่ยครับเห็นไหม พี่ดูพาดิ
สำหรับท่านใดสนใจ
ผมขายเก้าสิบข้างนอกขายร้อยห้าร้อยหกเลยนะพี่ชนะภัยร้อยปีอ่ะผมไม่ได้พูดเล่นนะ
ราคาถูก มาจัดได้เลย
เดี๋ยวแป๊บนึงผมดูก่อนมีใครปิดอีก พี่แม็กสองพี่ยุทธนาสองพี่สายลมห้า พี่ผมขอสุ่มนะผมขอสุ่มก่อน ปิดส้มโอ้โหพี่พี่ยุทธนาปิดองค์เดียวปิดจิ้มไม่ได้เลยพี่ ปิดจิ้มไม่ได้เลยครับผมขอโทษทีพี่ยุทธนาเดี๋ยวให้พี่แม็กเลือกก่อนพี่แม็กคาบินปิดมาคนแรกนะครับอ่ะก้อยนะเนี่ย พี่ดูดิงานป้อมสกล โอ้โหพี่เยอะแยะเลยครับนะองค์ละสามสิบสี่สิบผมมีเยอะมากครับพี่อยากได้กี่องค์พี่บอกผมเลยนะ แต่พวกนี้มันไม่ได้ครับโหถ้าอย่างนี้องค์ละสี่สิบห้าสิบผมรับซื้อพันองค์เลยพี่ใครมีเอามาเลยครับ อ่ะแป๊บหนึ่งพี่ผมเรียงก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ก้อยดูหน่อยว่าใครบ้างห้าหกเจ็ดแปดอ่ะ อ่ะพี่มีอยู่แปดเหรียญครับนะ
แมคคาบินสอง
พี่แม็กคาบินครับมีหนึ่งถึงแปดเลือกก่อนครับต่อจากพี่แม็กคาบินเป็นพี่ยุทธนาครับสององค์ครับ
ใครอยากได้ พระ
ต่อจากพี่ยุทธนาเป็นพี่สายลมครับห้าองค์ไม่ทันแล้วพี่ห้าองค์เหลือจะเหลือสี่ครับ
หลักสิบนะครับแท้ทัน
เดี๋ยวผมลุกขึ้นไปหยิบให้อีกแป๊บหนึ่งรอแป๊บ
มาได้เลย นะครับ
ก้อยไปดูคอมเมนต์ดิกดคอมเมนต์ดูดิแล้วก็หยิบให้ลูกค้าเลยฟ้าหาก่อน
เรามารับชมด้วยกันนะครับ ทุกคนครับเพจเฮีย
ไม่รู้จะเหลือ
สี่กับแปด
บอลฝั่งธน นะครับเพจเฮียบอลฝั่งธนติดตามด้วยนะครับในเพจเนาะ
สี่กับแปดหยิบเลย เปิดให้ดูด้วย ได้เนื้ออะไร
สี่กับแปด เนื้ออะไรวะเนี่ย มหาชนวนมช
หมอชอมหาชนวน
ลงยาน้ำเงินนะคะพี่ เราได้โค้ดไหม หนึ่งห้าแปดค่ะพี่ ตึงตึงตึง ตรงนี้ ลงยาแดงนะคะ
ผมก็นั่งเลือกชมดูไปนะครับ
ขี้เกียจหาแล้ว
ทุกคน
กระไหลทองยาแดง
กระไหลทองยาแดง
ให้เขาขายชุดนี้หมดก่อนแล้วเราก็ไปเลือก
มาหนีไป
โอเค
ปิดเอานะ
ไป
ค่ะบินได้
เอาองค์ที่รัก
พี่ยุทธนาครับเหลือหนึ่งถึงหกครับพี่
ชอบ
เหลือหนึ่งถึงหกสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ทุกท่านครับพี่ยุทธนาหนึ่งกับห้าครับหนึ่ง สองสามสี่ห้าอ่ะห้า ส่วนพี่สายลมครับเหลือสี่องค์สุดท้ายนะครับพี่ปิดหรือไม่ปิดเดี๋ยวพี่แจ้งนะครับอ่ะพี่ยุทธนาครับหนึ่งกับห้าครับ อันปาก้าซาตินยาแดงครับ นะเดี๋ยวผมเปลี่ยน
องค์เท่าไหร่นะ
องค์ละเก้าสิบ เมื่อก่อนขายอยู่สองร้อยครับไม่ใช่เมื่อก่อนพี่เมื่อสองเดือนที่แล้วครับ ก็เอาถุงซีให้หน่อย เอามาเยอะๆเลย เดี๋ยวผมเปลี่ยนถุงซีให้ด้วยพี่พามันจะได้ ไม่นั่นครับ ผมขออัดคลิปลงใน YouTube นะเฮียสุดหล่อเอาเลยพี่พี่จะอัดคลิปพี่จะอัดอะไรพี่อัดเลยครับพี่อย่าอัดผมอย่างเดียวพอพี่ ผมไม่สู้คนครับ เอาเลยพี่ไม่ต้องขออนุญาตเรารู้จักกันนี่ครับพี่ยุทธนาครับลงยาส้มครับเห็นปะ ถ้าพี่ตั้งใจอยากได้หลวงปู่ต้องเลือกพี่ครับต่อโค้ดหัวเสือเลขห้าสิบเจ็ดครับ อ่ะ
นะเมื่อวานดีกว่า
ส่วนตัวนี้ครับพี่สายลมครับเหลืออยู่สี่องค์สุดท้ายครับพี่รับไม่รับพี่แจ้งผมด้วยครับนะนะครับโอ้โหพี่ พี่เชื่อไหมเนี่ยครับ มันมีอยู่สามสี่ร้อยคนอะถ้ามันไม่คุ้มค่าส่งพี่ก็อย่าเพิ่งส่งก็ได้ฝากพาไว้ก่อนแล้วพรุ่งนี้มาปิดอีกไม่เสียค่าส่งอีกสองวันสามวันอีกอาทิตย์หนึ่งมาปิดอีกไม่เสียค่าส่งแล้วค่อยให้ส่งทีเดียวก็ได้ครับนะนะครับอันนี้แจ้งให้ฟังก่อนเพราะเรารู้จักกันครั้งแรกนะครับ นะ
มาดูพระหลักสิบกันนะ
อ่ะนะครับขออนุญาตไปต่อพี่
เรามาดูพระหลักสิบกันนะครับสิบบาทของเฮียบอล
รายการนี้ครับเป็นรุ่นรวยพญาไก่ เหรียญหันข้างรุ่นแรกปีหกสามรุ่นรวยพญาไก่อ่ะผมไม่ได้โกหกพี่พระมันก็สวยในแปดปีหกสามนะครับถ้าพระปีหกสามราคาแบบนี้พี่ไม่เก็บพี่ก็ไปเก็บพระปีหกหกที่เพิ่งออกมารุ่นละเจ็ดแปดร้อยแล้วพอผ่านไปสามสี่วันเนื้อล่างๆตกมาเหลือเหรียญละห้าหกสิบเนี่ยเลื่อนสมณศักดิ์สองเนี่ยผมเห็นไปลุ้นกันเลยพี่ลุ้นละแปดร้อยไม่รู้พี่ไปลุ้นกันทำหาอะไรพี่ ถ้าเราอยากเก็บแม่งใจเย็นๆเลยนั่งรอเลยใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็มาเหรียญละห้าสิบพี่ใจเย็นๆนะครับพระมันเสียเพราะว่าพ่อค้าทุกวันนี้มัน ตัวนี้ครับเป็นเหรียญหันข้างรุ่นแรก
มีวิเศรษฐกิจด้วย
เหรียญหันข้างรุ่นแรกปีหกสามนะครับชื่อรุ่นว่ารวยพญาไก่นะครับเหรียญรุ่นนี้ปลุกเสกในศาลาเดิมของหลวงพ่อพัดนะ นะครับถ้าปีหกสามถ้าเหรียญไหนปลุกเสกที่ศาลาเดิมอะ เหรียญนี้ไม่เขียนนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าเนื้อชนวนครับ เนื้อชนวนลงยาขอบแดงครับพระรุ่นนี้ลงยาน้อยมากครับจะลงยาแค่ขอบครับพระมันโชว์ผิวครับ นะ ชนวนลงยาขอบแดงครับประมาณนี้นะครับพระตัวอย่างประมาณนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูทุกๆเหรียญ เอาไปเหรียญละสามสิบแปดบาทพี่นะจริงๆขายสี่สิบก็ได้นะแต่ผม
สวัสดีค่ะ
พี่สุสวัสดีครับเหรียญละสามสิบแปดบาทตัวนี้เป็นสัตตะลงยาขอบชมพูหรือแดงไม่รู้ ชมพูนะครับ นะต้องคนรู้จักจริงๆนะพี่เลขโค้ดหนึ่งสามสองดูดิ
สวยเนาะไก่สวยเนาะ
อืมมันเป็นไก่ชนไงไก่ชนมันถอดแบบมาจากหลวงพ่อรวยไก่พวกนี้ นะครับเนี่ยครับ เหรียญละสามสิบเจ็ดบาทพี่ใครปิดกี่เหรียญแจ้งเลยนะครับนี่นวะปะไม่รู้เหมือนกันวะ ไอ้เหี้ย อย่างกับนวะ นวะขอบขาวแน่เลยวะก้อยเปิดบัตรรายการดูดิมันมีสะเก็ดเงินออกตามคอตามคอตามแก้มเหมือนจะเป็นนวะขอบขาว
มาพี่สุโอนแล้วเหรอ
รายการโอนอยู่ในแชทนะครับได้ครับพี่เหรียญละสามสิบแปดบาทพี่นะครับ เนี่ยพี่ลองถามลูกค้าในนี้ดูครับ ผมไม่เคยทักไปทวงเงินใครครับลูกค้าผมอะพูดตรงๆสี่ร้อยกว่าเจ้าครับ เงินจมอยู่ตรงเนี้ยสองแสนกว่าบาทพี่สามแสนสี่แสนกว่าบาทครับไม่เคยทักไปทวงเงินใครครับเดี๋ยวพี่มีพี่ก็โอนมาเองแหละครับนะ เรารู้เรารู้จักกันแล้วอะเราโตโตกันแล้วพี่เราไม่ต้องไปนั่งเฮ้ยเมื่อไหร่พี่จะโอนวะพี่จะโอนได้หรือยังวะพี่ ผมขอประจานนะโอ้พี่มันเด็กน้อยครับนะเรารู้จักกันเราคบกันยาวๆดีกว่าพี่ อ่ะเหรียญละสามสิบแปดบาทครับนะเนี่ยครับชนวนลงยาขอบเหลืองครับสามสิบแปดบาทพี่นะครับปิดกี่เหรียญก็ได้ครับถ้ายกหมดเอาไปสามสิบห้าครับ นะ ผมส่งให้พ่อค้าเหรียญละสี่สิบพี่คิดดูผมมานั่งไลฟ์ขายเหรียญละสามสิบแปดบาท นี่สัตตะลงยาขอบแดงครับนะอ่ะสามสิบแปดบาทพี่ตัวอย่างประมาณนี้ส่วนมากจะลงยาแค่ขอบครับ
แสนห้าเป็นลูกค้า
นะครับ
น่าจะสั่งตื่นมากองหน้าเป็นลูกค้า
กล่องหน้าเป็นรูปพระเดี๋ยวรอสักครู่ครับนี่ครับชนวนขอบเขียวครับพระรุ่นนี้จะลงยาแค่ขอบนะพี่สวัสดีพี่ดุกดุยครับนะ ดุกดุยดุกดุยสวัสดีครับนะ นะครับพี่ปิดพระผมเสร็จแล้วพี่ทักแชทผมทิ้งไว้ครับแล้วพี่จะไปไหนพี่ก็ไปได้เลยครับ นะครับผมจะสรุปยอดทุกเช้าครับนะ นะครับ นะ นะครับผมจะส่งของแค่วันละรอบก่อน สิบเอ็ดโมงครึ่งรถแฟลชจะเข้ามารับครับ นะครับผมไม่มีรอบเที่ยงรอบบ่ายนะพี่ นี่ครับถ้าลงยาเต็มสูบจะเป็นแบบนี้ครับนานๆจะมีครับพี่นะจะนานจะมีทีครับนะลังหนึ่งลงยาน้อยมากครับนะเหรียญเนี่ย เหรียญละสามสิบแปดบาทยกหมดสามสิบห้าครับเหลือกี่เหรียญไม่รู้นะ เนี่ยครับโอ้โห เนี่ยซีนมันไม่สวยครับต้องเปลี่ยนซีนครับพระมันสวยแต่ซีนไม่สวยพี่ หันข้างรุ่นแรกปีหกสามพี่รวยพญาไก่หันข้างครับ เหรียญละสามสิบแปดยกหมดสามสิบห้าครับ เหลืออยู่แค่ไม่กี่เหรียญครับพี่ อ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนนะคอมเมนต์ขึ้นป่ะ ผม confirm
ให้อีกเสียงครับ
อ๋อ confirm ไม่เสียงขอบพระคุณมากเหรียญละสามสิบแปดพี่ยกหมดสามสิบห้ามีอยู่สิบมีอยู่เก้าเหรียญครับ มีอยู่เก้าเหรียญพี่ มีไหมครับไม่มี ผ่านนะอ่ะผ่านครับ กล่องข้างหน้า กล่องหน้าเป็นรูปพระ
นี่นะครับเลือกเอา
กล่องหน้าเป็นรูปพระอ่ะ
ตามใจชอบเลยนะครับ ทุกคนราคาแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ
รุ่นนี้ใช่ไหมครับอยู่เย็นเป็นสุขครับ อยู่เย็นเป็นสุขเหรียญละหกสิบครับพี่ไปไล่ดูได้เลยครับ
เปรียวเยอะ
มันมีเพจหนึ่งขายอยู่เก้าสิบเพจหนึ่งขายอยู่แปดสิบผมเอาแค่หกสิบอยู่เย็นเป็นสุขรู้ๆกันอยู่ครับ เนี่ยครับ อยู่เย็นเป็นสุขครับรายการที่ห้าสิบเอ็ดเนื้อชนวนผิวลุ้งครับ ลงยาน้ำเงินครับขอบส้มหน้ากากสัตตะครับลงยาจีวรด้านล่างจะเป็นลายเซ็นพระครูนิวิตปุญญากรต่อโค้ดตรงนี้ด้านหลังเป็นปลาตะเพียนคู่ครับ เหรียญละหกสิบบาทพี่
ตาย
อยู่เย็นเป็นสุขครับ
ทำไม
สวัสดีครับพี่สุชาตินี่ครับทองทิพย์ซาตินตอกแจกครับ
คือสนามระบุได้หรอ
ทองทิพย์ซาตินตอกแจกพี่นะครับอ่ะเนี่ยครับ สวัสดีครับพี่สุชาติ ตัวนี้เป็นอันปาก้าซาตินยงยาแดงตอกแจกครับนะ อยู่เย็นเป็นสุขครับเหรียญละหกสิบบาทพี่
น่าจะสั่งปิดอยู่
นะครับพระรุ่นนี้ก็จะประมาณนี้ครับทองแดงซาตินครับ อยู่เย็นเป็นสุขครับ เหรียญละหกสิบพี่ถ้ายกหมดขอห้าสิบครับ พระลงยาทุกเหรียญนะพี่อยู่เย็นเป็นสุขอ่ะนี่ครับอันปาก้ายาฟ้าครับ โอ้โหเย็ดเข้เต็มระบบ เนื้ออันปาก้าลงยาฟ้า masterpiece หน้าหลังพี่ลงยา ปลาคาร์ฟข้างในโอ้โหทุกอย่างไอ้เหี้ยปลาคาร์ฟอะไรวะลงยาปลาตะเพียนครับ
ราคาเถอะ
ราคาเปลี่ยนได้นะครับทุกคน
ลงยาปลาตะเพียนลายปลาคาร์ฟนี่ตะกั่วยาแดงครับขอบดำครับตะกั่ว นะเหรียญละหกสิบพี่ยกหมดขอห้าสิบ นะครับ พาที่ผมขายหกสิบอะข้างนอกมันแปดสิบเก้าสิบทั้งนั้นนะพี่
ปิดยาฟ้า
เฮ้ยพี่ปิดจิ้มปิดจิ้มไม่ได้ครับ ปิดจิ้มไม่ได้เลยพี่ถ้าปิดจิ้มผมผมบวกเลยนะครับ อันนี้คือราคาผมส่งพ่อค้านะพี่ ผมส่งให้พ่อค้าแพงกว่านี้นะพี่ นี่ครับ
ปิดยาฟ้าครับ
ใครวะ
ให้เขาสูบมาพี่ดุกดูกับพี่น้องแก้ม
ปิดยาฟ้าไม่ได้เลยพี่ขอสุ่มเอานะพี่นะ
เน็ตไม่เป็นใจนะทุกคน รอแป๊บนะครับ
ถ้ามันไม่ออกผมปิดให้พี่ครับนะครับผมต้องให้สิทธิ์คนปิดสุ่มก่อนนะพี่นะครับนะ
ไม่ไงท่านไปสามยก แต่ว่าเราให้เขาอันนี้ก่อนให้ยาฟ้าเขาก่อน เขาปิด
บวกเลยครับ ปิดยาฟ้าครับยาฟ้าผมขอเก้าสิบพี่ มันมีนวะด้วยนะเนี่ยในเนี้ยพี่ไม่สุ่มกันจริงๆหรอพี่ มันมีนวงนวะอะไรเต็มไปหมดเลยนะพี่ โอ้ลายเสือเยอะแยะเลยเนี่ยครับอันปาก้าซาตินอย่างเงี้ยพี่ เฮ้ยพระ
โอเค เขาบอกโอเค
อันปาก้าซาตินอย่างเงี้ย เก้าสิบโอเคนะพี่โอเคครับ ไป โอ้โหตะกั่วยาแดงพี่ เดี๋ยวผมหาให้ยาฟ้าแป๊บหนึ่งนี่ครับ สัตว์
เอาพอแล้วให้เขาเลิกเถอะ
ทองทิพย์ลายเสือครับ มันไม่มีใครปิดนี่มันมีท่าไพศาลปิดมาอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอ
พี่ดุกดุยไงเลือกไหมถามเขา
พี่ดุกดุยเขาปิดยาฟ้า เขาปิดมาคนสองมันไม่ทันพี่พี่แก้มมาดิ หายาฟ้าอยู่เนี่ยใจเย็นดิ ไอ้เหี้ย มันลงยาทุกเหรียญหน้ากากงหน้ากากเงินยาดงยาแดงเนี่ยพี่ เนี่ยลายเสือ อยู่เย็นเป็นสุขพี่ อ่ะยาฟ้าพี่แก้มเก้าสิบ มีอีกไหมพี่เนี่ยเสือแดงก็มีครับ
น้องแก้มมีรายการอีกไหม
รายการนี้รายการเดียว เนี่ยโอ้โหพี่ อันโอ้โหอะไรวะเนี่ยเนื้อสัตตะพี่สัตตะลายธงชาติหน้ากากเงินโอ้โหพระโคตรสวยเลยพี่หกสิบพี่ไม่สุ่มกันจริงเหรอ เนี่ยอือหืออันปาก้าซาติน พระโคตรสวยเลย
พี่คิด
ลงยาม่วงมีเปลวทองด้วย
ประมาณนี้นะครับแค่เรารอใจเย็นๆนะครับ
โหอยากพาสวยมากเลย
นี่ดู
เลขสี่สิบแปด
โคตรสวยอ่ะ
แป๊บนึงนะผมดูก่อนนะมีคอมเมนต์เปล่า
ถามพี่ดุกๆว่าเอารายการอื่นไหม
มีอีกไหมครับมีอีกไหมพี่ไม่มีแล้วนะ อ่ะ สามสี่ห้า ห้าองค์ เอ๊ะ ห้า นี่อะไรนี่ตะกั่วครับเนื้อตะกั่วยาแดงครับพระโคตรสวยเลยพี่ ตะกั่วยาแดงห้าอ่ะไม่มีใครติดแล้วท่านยกเลยครับ ขอบพระคุณครับท่านนมัสการอีกรอบนะครับ
ก็ต้องหาการไว้ให้ท่าน
อ่ะไม่มีใครแล้วนะหก เจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะท่านครับตรงนี้สิบองค์ก่อนครับ ยกองค์ละห้าสิบครับสิบองค์ สิบห้าองค์ อีกห้าเป็นยี่สิบ ของท่านยี่สิบสององค์ครับกดหนึ่งให้ผมด้วยครับ เฮ้ยแยกนะแยกนะ
แย่เลยอะค่าจากเมื่อวาน ใส่ในลังนี่เลย
ยี่สิบสององค์ครับท่านกดหนึ่งให้ผมทีนะ
ประมาณห้าสิบใช่ไหม
องค์ละห้าสิบ อ่ะกดพี่ตั้มสวัสดีครับพี่ตั้ม อ่ะยี่สิบเจ็ดคนดูครับต่อไปพี่นะครับเหรียญยิ้มมหาเศรษฐี ขอเหรียญละ ยิ้มเอาไปเหรียญละหกสิบครับ ยิ้มเขาขายเก้าสิบผมขายหกสิบจริงๆเก้าสิบผมก็ขายได้แต่ผมขายหกสิบ วันนี้เฟซมันไม่ค่อยดีครับเอาราคาเฟซไม่ดีพี่ยิ้มมหาเศรษฐีครับ ถ้าเป็นอันปาก้าซาตินผมขอบวกสักห้าบาทหกสิบห้าบาท อันปาก้าซาตินลงยาหยินหยางครับแต่เป็นแบบ ลาวาหยินหยางครับข้างหลังเป็นหลวงพ่อพัดครับ ลงยาจีวรครับ นะหกสิบห้าบาทที่ยิ้มอย่างเงี้ยเก้าสิบเก้าห้าร้อยหนึ่งขายได้ ตัวนี้ทองทิพย์ซาตินลงยาเขียวครับหลังเป็นพ่อพัดครับอ่ะเดี๋ยวละหกสิบบาทพี่ ตัวนี้เป็นหลังกิเลนครับ เลขโค้ดหมายเลข ห้าห้าครับห้าห้าหรือห้าสี่ไม่รู้เนี่ยเหรียญละหกสิบบาทพี่ยิ้ม พาพวกนี้ไม่มีนะห้าหกสิบอ่ะพี่ นะครับรู้กันอยู่ว่ายิ้มมันแพงครับ พี่มุ้ยปิดสองครับ
ไม่สิบสองค่ะ
พี่มุ้ยปิดสองเลือกพี่เลือกยาครับ นี่อันปาก้าซาตีเหรียญละหกสิบห้าบาทพี่ อย่างน้อยๆแม่งเก้าสิบต้องมีครับ
ถ้าคุณไม่ได้เลือกส่งเอา
เอออย่าเพิ่งเอ้ย อันนี้เลือกเลยครับมันไม่เยอะครับมันเหลือน้อยแล้วครับ ปิดก่อนเลือกก่อนพี่ลายพงลายพรางพี่เลือกไปเลยครับ นี่ครับลาวาครับมีลายพรางมีลาวาพี่ สามสิบคนดูสวัสดีครับเหรียญละหกสิบ
ห้าสององค์ค่ะ
หกห้าสององค์พี่มุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
พ่อของพี่มุ้ยเลย
พี่มุ้ยมีอยู่ในถุงนี้เขาโอนมาแล้วอันนี้เขียนยอดใหม่ไปเลย มอร์นิ่งเฮียอะไรเวลานี้สัตว์ มอร์นิ่งพี่สุเนศสวัสดีครับนี่ครับ นี่ครับพี่ ซาตินทั้งลังครับยิ้มเศรษฐีครับยิ้มมหาเศรษฐี
ทั้งหมดครับผม
หกสิบห้าคูณสองเนี่ยพี่มุ้ยไม่ต้องเสียค่าส่งเนี่ยครับเหรียญละหกสิบพี่ไม่ปิดเหรอทองทิพย์ซาตีลงยาลาวา ลงยาลาวาดำขาวลงยาลาวาฟ้าดำเนี่ยฟ้าดำดำขาวไอ้ฟ้าดำกับขาวดำเนี่ย ปิดเลขห้าห้าอันนี้ห้าเก้าอันนี้สามห้า ปิดมาเลยนะใครไม่ชอบลาวาก็มาเล่นลายพรางครับเนี่ยลายพรางครับ เนี่ยลายพรางครับลายพราง อันนี้เลขสิบหกอันนี้เลขสี่สิบอ่ะสิบหกสี่สิบห้าห้ากูไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยพี่ยิ้มมันไม่มีนะเหรียญละหกสิบอ่ะพี่ อันนี้สิบสี่อันนี้ฮะเอ้ย พี่สงครามครับมันไม่ใช่ห้าห้าว่ะพี่มันเป็นห้าสี่ครับขอโทษทีพี่ มันเป็นห้าสี่พี่ ลงยา น้ำเงินครับ อันเนี้ยคือที่มันไม่สวยเพราะว่าซีนมันไม่สวยครับนะถ้าผมมาออกจากซีนเดิมมันได้เพราะซีนมันเก่าครับนะ ห้าสี่พี่ห้าห้าไม่มีครับ
ของพี่มุ้ยเลขหนึ่งหนึ่ง
เนี่ยครับถ้าออกจากซีนได้มันโคตรสวยเลยพี่ยิ้มอ่ะ หลวงพ่อพัดยิ้มอ่ะพี่รุ่นยิ้มมหาเศรษฐี
สวยมากเลยว่ะ
ข้างนอกแปดเก้าสิบพี่
ป้าขายเท่าไหร่นะ
หกสิบบาท ขายไปเถอะ เมื่อกี้เลขห้าสี่ครับอันนี้เลขสามสามครับ เหรียญละหกสิบบาทพี่นะครับ
พี่สงครามเอาไหมได้ห้าสี่
ห้าสี่พี่เขาไม่เอาหรอกเขาจะเอาห้าห้าอ่ะนะครับเหรียญละหกสิบพี่ลงยาเลือกได้ครับถ้าพี่ไม่เลือกพี่อยากยกยกหมดเอาไปเหรียญละห้าสิบห้าบาทพี่เพราะว่ายิ้มมันตึงจริงๆครับ
ปิดสามสาม
นะถ้ายกหมดได้ห้าสิบห้าพี่ถึงมันจะลดไม่เยอะนะครับแต่มันก็ยังถูกกว่าข้างนอกครับ
ฟ้าพี่สงครามปิดสามสาม
ปิดสามสามเหรียญไหนวะเนี่ย นะของผมอ่ะมันอาจจะถูกกว่าข้างนอกสักสิบยี่สิบบาทหรือบางทีห้าบาทสิบบาทแต่มันก็ยังขึ้นต้นว่ามันถูกกว่าครับนะนะพอมันถูกกว่าต้นทุน
พี่ลูกหลุยไม่ทันค่ะสามสาม
สามสามพี่ดุกดุยไม่ทัน
หกสิบ
อ่ะ
ต่อไปพี่สุเนศปิดสอง
พี่สุเนศปิดสองพี่สุเนศปิดสอง จิ้มมาเลยพี่อันนี้น้ำเงินขอบแดงครับ น้ำเงินขอบแดง อันนี้น้ำเงินขอบแดงเขียวครับ อันนี้มันลงยาแบบลุงๆนะพี่อันนี้เรืองแสงปะวะ ไม่เรืองครับอันนี้ลงยาเขียวครับเขียวครับ อันนี้ลายพรางครับไอ้นี่ลาวาครับ ลาวาทั้งคู่ครับลาวาฟ้ากับลาวาขาวดำกับลาวาฟ้าดำอีกองค์เนี่ยอีกคู่นี้เป็นลายพรางครับอยู่ที่พี่ชอบครับนะ
กันนะทุกคน คือท่านใดชอบพระราคาถูกนะครับมีการปลุกเสกก็มา
พี่สุเนศ
ลองมารับชมดูนะครับ
เลขสิบหกเอาละพี่มีแต่คนปิดเลขไว้พี่
ไม่ซื้อไม่ว่าครับ ผมก็มา
นี่พี่ซื้อพระหรือพี่ซื้อหวยนะพี่
เขาเพื่อ
อันนี้เลขสามสิบห้าครับจะบอกเลขให้ด้วยครับ
นะ ครับไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับแต่
อันนี้เลขห้าสิบสี่ครับ
ตรงที่ว่าราคามันถูกดีนะครับราคาถูกมาก
อันนี้เลขสิบสี่ครับสิบสี่ อันนี้เลขสามสิบห้าครับโอ้ยสามสิบห้ามีคู่เลยนะ อันนี้เลขห้าสิบเก้าครับ ตัวนี้เลขสี่สิบครับ อันนี้แหละมั้งเลขสิบหก มันเหลือเหรียญเดียวอ่ะตัวนี้เลขสิบหกครับ นะเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินครับลงยาลายพรางไอ้ลาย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 พรางครับ นะข้างหลังเป็นพ่อพัดครับ เลขสิบหกพี่พี่สุเนศหกสิบ
พี่สุเนศเสร็จแล้ว
พี่สุเนศปิดเหรียญเดียวเหรอ
อืม
พี่สุเนศเหรียญนี้ไม่เอาเหรอพี่ ลายพรางเหมือนกันข้างหลังเป็นปลาแบบนี้ครับหลังมันจะมีอยู่สองหลังนะพี่มีหลังลายหลังหลวงพ่อพัดกับหลังแบบนี้ครับ
ธนพัฒน์บอกว่าปิดสอง
เหรียญนี้ครับ ลงยาเหลืองครับอ่ะลงยาเหลืองขอบดำครับ
ได้ครับ เอามา
อ่ะได้ครับ หกสิบ ลงยาเหลืองขอบดำเหรียญนี้ขอ ขอแปดสิบห้าบาทพี่ แปดสิบห้าบาทครับเลขเก้าเก้าครับ เลขเก้าเก้าขอแปดสิบห้าบาทนะครับอ่ะขอขายแพงสักเหรียญหนึ่งไว้พี่นะครับนานๆจะมีกำไรจากเลขโค้ดครับ
นี่เสร็จแล้วท่านไพศาลค่ะ
ท่านลายสามไม่ทันครับลายพรางคู่ไม่ทันแล้วครับ แปดสิบห้าบาทพี่สงครามขอบพระคุณมากครับ พี่สงคราม อ่ะเหลือห้าเหรียญครับถ้ายกหมดเอาไปเหรียญละห้าสิบห้าบาทครับ พี่เชื่อผมเถอะครับยิ้มมันไม่มีราคาแบบนี้ครับ เมื่อก่อนผมขายตั้งเหรียญละร้อยสองร้อยพี่ ไม่มีคนปิดผ่านครับ
ข้างรถเนาะ
โอ้ทำให้สารยอดเยอะแล้ว
เปลี่ยนแปดห้า
แต่หน้าพี่ดุกดุยไม่ทันพี่แมวสวัสดีจ้าพี่แมวครับสวัสดีครับ ต่อไปครับ เหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญรุ่นมหาเศรษฐีบารมีร้อยปีเหรียญรุ่นนี้ จะคล้ายๆกับเหรียญหน้ายักษ์ครับนะ นะครับคล้ายๆยังไงก็จะประมาณนี้ครับ
แพ้จ้า
แชร์จ้าขอบคุณครับพี่แมวนะเป็นรุ่นมหาเศรษฐีบารมีร้อยปีครับข้างนอกก็อยู่ประมาณแปดสิบเจ็ดสิบนะครับหรือบางคนก็อาจจะหกสิบนะครับนะ นะครับก็ประมาณนี้ครับถ้าตัวนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินแต่พระรุ่นนี้มันพิเศษอย่างหนึ่งคือมันลงยาร้อนครับพอลงยาร้อนมันจะเป็นกากเพชรแบบนี้ครับ เห็นไหมตัวนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาม่วงขอบแดงครับเป็นกากเพชรนะพี่ เลขสองหกแปดประมาณนี้ครับ
จากเพชรเรืองแสง
ไม่น่าจะเลืองหรือว่าเลืองก็ไม่รู้เฮ้ยเลืองวะ
เรื่อง
เลืองวะ ไม่รู้ว่าเลืองไม่เลืองขี้เกียจปิดไฟ
มันก็เหลือได้แค่นั้นแหละ
นะถ้าปิดไฟผมว่ามันจะเลืองเยอะกว่านี้นะ มันน่าจะเป็นเรืองแสงวะอ่ะช่างมันพี่เลืองไม่เลืองช่างมันสวยมากครับเหรียญละห้าสิบห้าบาทพี่จิ้มเนื้อจิ้มเลขได้จิ้มอะไรได้หมดเลยครับ นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับ พี่จะปล่อยแบบนี้หลุดมือเหรอพี่ อย่างนี้ถ้าข้างนอกก็ต้องเจ็ดสิบแปดสิบแล้วพี่เอ้ย จมูกไม่ได้ยุบนะพี่จมูก
ไม่เขาสุ่มเอา
จมูกมันเป็นซีนนะพี่นะมันมันมันเป็นลมซาตินนะครับคำว่าลมซาติน
ยี่สิบหนึ่งเหรียญค่ะ
คำว่าลมซาตินน่ะคือมันมันต้องมีถลอกบ้างครับพี่นะ อ่ะมียาแดงครับมียาม่วงครับ
ท่านใดเคยซื้อขายก็
ตรงหน้าร้านเอา แค่ไหน
ซื้อกับเพจนี้ก็ทักทายกันมาได้นะครับทุกคน หมุนนิดหน่อยนะครับอาจจะ
ปิดหนึ่งเดี๋ยวพี่เลือกเลยครับ ปิดก่อนเลือกก่อนพี่ อันเนี้ยครับทองทิพย์ซาตินลงยา
เท่าไหร่นะ
ลงยาแดงครับขอบเขียวฟ้าครับ เหรียญละห้าสิบห้าบาทพี่นะ ผมก็จะขายหกสิบแล้วพี่ตั้งแต่เปิดห้าสิบห้าดีกว่าครับพอหกสิบมันก็ราคาอาจจะ ตัวนี้ยาแดงครับเลขสองหนึ่งสี่ครับ นะพระมันจมูกมันร้อยหมดเลยพี่นะพระมันเหรียญร้อยหมดเลยครับ
แค่สับไปหนึ่งค่ะ
นะครับ
สับลงมาเยอะเลยค่ะ
อ่ะพี่เลือกยากันนะพี่
นี่ไง
นี่ครับทองทิพย์ซาตินยาแดงครับนะขอบเขียวครับเลือกไปเลยพี่ห้าสิบห้าถ้าใครไม่อยากได้ซาตินนะครับ แป๊บนึงนะอย่างเงี้ยคือจะไม่ใช่ซาตินครับ
ถ้ามันมองมันมองไกลมันมองไม่เห็น
เป็นเนื้อ
จะเลือกยังไง
เป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาฟ้าขอบดำ